ไม่ระวัง โดนอีกแล้ว อุ้ยดูดิเลือดออกเยอะเลยตายห่าเดี๋ยวไปล้างมือก่อน สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยท่านเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาล่ะเราถ่ายในรถส่วนตัวขออนุญาตเอาผ้าปิดปากออกก่อนแล้วกันนะครับผมอึดอัดเหลือเกินอ่ะเรื่องในวันนี้นะได้ยินชัดขึ้นด้วยนะ เรื่องในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนคอยล์จุดระเบิดไปได้คอยล์จุดระเบิดมาอีกแล้วไปประมูลมาได้นะได้มาสามตัวเป็นของยี่ห้อ NGK เหมือนเดิมพอดีได้มาในราคาที่ผมว่า โอเคเลยล่ะนะเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ลองดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะเดี๋ยวตอนท้ายๆคลิปผมจะมาบอกแล้วกันนะว่าผมไปได้คอยล์จุดระเบิดของ NGK สำหรับรถยนต์ นิสสัน อัลเมร่า นิสสันมัด จากที่ไหนนะครับเดี๋ยวก็มาดูวิธีการติดตั้งกันด้วยนะครับผมว่าติดตั้งยังไงเพื่อนๆอาจจะเห็นผมถอดเข้าถอดออกไอตัว ท่อไอดีหลายรอบแล้วอ่ะไม่เป็นไรก็ดูกันอีกสักรอบแล้วกันนะจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมกันครับ โอเคเดี๋ยววันนี้นะ จะมาเปลี่ยนคอยของ NGK นะครับผมนี่ NGK ตัวนี้นะครับเป็นรหัส ยู ห้าสองแปดศูนย์ นะครับก็จะเป็นคอยตัวอ่ายางดำ ไม่รู้ดิมันมีทั้งยางดำยางแดงผมก็ไม่เข้าใจว่ามันต่างกันตรงไหนนะ อ่ะแต่ที่ได้มาเนี่ยเป็นตัวยางดำนะครับซึ่งตัวนี้ก็ อืม ไม่รู้ว่ามันก็ตัวรหัสเดียวกับตัวคอยที่ว่าเป็นตรงนี้จุกสีแดงหรือเปล่านะเออเดี๋ยวผมเอา ของตัวสีแดงมาเทียบดีกว่าแป๊บหนึ่งนะ อ่ะนี่คือตัวของตัวสีแดงนะอ๋อเห็นไหมมันจะต่างกันจริงๆด้วยถ้าเป็นตัวสีดำเนี่ย มันเขาจะพิมพ์รหัสไว้ข้างบน ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ อ่าเขาจะพิมพ์รหัสปั๊ม NGK แล้วก็รหัสอยู่ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเอ่อน่าจะเป็น serial number อะไรของเขาต่างๆนานาแต่ถ้าเกิดเป็นตัวคอย NGK สีแดง ที่ว่าเป็นจุกตรงนี้สีแดงนะครับก็ เขาจะปั๊มที่ด้านข้างแทนนะแต่ก็เป็นรหัสเดียวกันก็คือ ยู ห้าสองแปดศูนย์ เหมือนกัน อ่าฮะแล้วก็พวก serial number number ของเขาอยู่ด้านข้างหมดเลยนะ การใช้งานหรืออะไรต่างๆก็คิดว่าไม่น่าจะต่างกันส่วนว่ามันเอ๊ะตัวไหนไฟแรงกว่า ก็ตอบไม่ได้อันนี้ก็บอกตรงก็ตอบไม่ได้จริงๆ ก็เดี๋ยวต้องลองดูเอ่อได้มาจากในเว็บประมูลนะครับซึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆสนใจยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ให้นะครับ ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะใส่แล้วแรงขึ้นอะไรขนาดนั้นคาดหวังแค่ว่ามันน่าจะทนกว่าคอยของเดิมติดรถนะครับก็เดี๋ยวไปดูตอนเปลี่ยนกันซึ่งจริงๆอ่ะการเปลี่ยนอ่ะผม มีหลายคลิปละในการเปลี่ยนคอยล์จุดระเบิด ต้องรื้อคอไอดีนู่นนี่นั่นมานะ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ไป นะก็เดี๋ยวมาดูกันนะ อ่ะ นิดหนึ่งนะ ปลั๊ก ปลั๊กของ แอร์ โฟร์ กับปลั๊กของลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยเหมือนกันเดะเลยแต่ปลั๊กของลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยจะมีทั้งหมด หกสายนะครับ ส่วนปลั๊กที่ใช้กับ แอร์ โฟร์ มีทั้งหมดห้าสายนะใส่สลับกันแล้วรถสตาร์ทไม่ติดนะบอกไว้ก่อน ก็รื้อท่อไอดีอะไรออกมาต่างๆแล้วนะ อ่า ไม่ระวัง โดนอีกแล้ว <laughs> มีเลือดออกอีกแล้ว อ่าไม่เป็นไรขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากละ ถ้ารื้อคอยเดี่ยวมาได้ก็ดึงปลั๊กออกมานะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอ่อ ใช้น็อต เบอร์สิบขันมันออกมานะ เดี๋ยวอันเนี้ยผม มันเป็น เอ็น จี เค อยู่แล้วผมใส่มาลองเพื่อที่ว่าเออคอยเนี้ยใช้แล้วมันไม่มีปัญหาจริงเดี๋ยวผมจะเอาวันเนี้ย เอ็น จี เค ตัวเนี้ยมาใส่ข้างในสุดเพราะว่าลองแล้วมันมีปัญหาชัวร์สุดละ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดมันมีปัญหาเนี่ยตัวเนี้ยรื้อยากก็เห็นอยู่นะ โอเคมาเดี๋ยวเรามารื้อกันเดี๋ยวตรงเนี้ย มันโล่งๆใช่ไหมตรงคอยดีนะเดี๋ยวผมหาอะไรผ้าอะไรมาปิดๆมันบางๆหน่อยเผื่อทำทำงานอยู่แล้วเดี๋ยวมีตัวอะไรหล่นเข้าไป ผมไม่ดีเท่าไหร่ เนี่ย ดูสิน็อตยาวไม่เท่ากัน ใช้นี้ละอันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยน อ่ะไปรื้อน็อต <laughs> จากชิ้นส่วนอื่นมาใส่ มันสั้นไปอ่ะสั้นแล้วเดี๋ยวมันมีปัญหาเหมือนเดิมอีก เดินไม่เต็มสูบอีก อ่ะต้องใช้น็อตที่ยาวกว่าเดิมดูซิจะเป็นยังไง โอเคอ่ะ ใส่แน่นละ อุ้ยดูดีเลือดออกเยอะเลยตายห่าเดี๋ยวไปล้างมือก่อน เสียบปลั๊กคืน ก็เอาให้ตรงนะครับ เอาละแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ประกอบท่อ ไอ ดี คืนนะครับ โอเคก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยละ น่าจะไม่มีอะไรเดี๋ยวไปลองสตาร์ทรถดูก่อน อ๋อโอ้ยลืมลืมลืมเห็นไหม ลืมลืมลืมใส่ก้านวัดน้ำมันเครื่องกลับเกือบไปแล้ว โอ้ยเหี้ย อ่ะอันนี้เสร็จจริงละ เดี๋ยวไปลองสตาร์ทรถดูกัน โอเคเข้าเกียร์ว่าง เตรียมตัวสตาร์ท เสียงดัง แหมสัมผัสได้ถึงขุมพลังอันร้อนแรง <laughs> พูดเวอร์ไปก็โอเคสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงดูแล้ว ก็น่าจะเดิมเต็มสูบไฟน่าจะมาครบๆนะไม่น่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยว ผมออกไปลองวิ่งดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวไปดูกัน โอเคก็เอาออกมาลองวิ่งดูแล้วนะครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะ วิ่งลื่นเดินเบา โอเคเรียบไม่มีสะดุดนะตอนนี้เท่าที่ลองดู แล้วก็เอ่อ ยังไม่ได้ลองแบบกดคันเร่งดูเต็มที่สักเท่าไหร่พอดีพื้นที่มันไม่พอนะครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนระหว่าง ก่อนที่จะมาทดสอบตรงนี้นะก็ไม่ได้คาดหวังว่าใส่แล้วมันจะแรงอะไรขนาดนั้น ก็คาดหวังมันแค่ว่ามันน่าจะทนกว่า คอยจุดระเบิด เดิมๆติดโรงงานมาแค่นั้นเองแต่อย่างว่าแหละมันก็เป็นของมือสองอยู่ดีซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าก่อนที่มันจะมาถึงมือผมเนี่ย อายุการใช้งานมันน่ะ มันมากขนาดไหนแล้วใช่ไหมครับผม ก็หวังว่าคงใช้กันได้หลายๆหมื่นกิโลจนถึงแสนกิโลขึ้นไปแล้วกัน อ่าเดี๋ยวจะลองดูซิว่าเป็นยังไงลองวิ่ง กดๆดูหน่อย อ่ะลองสั้นๆพอเดี๋ยวโดนด่า ก็ เดินเรียบไม่สะดุดอ่ะถือว่าคอยตัวนี้ใช้งานได้ แรงกว่าไหมไม่รู้เพราะว่าไม่มีอะไรมาวัดเหมือนกันนะเอาความรู้สึกตัวเองล้วนๆก็ตอบยากละเพราะว่า รถตัวเองมันก็ไม่ได้เหมือนเป็นรถปกติทั่วไปเอาเป็นว่าแบรนด์ เอ็น จี เค เนี่ยผมก็เชื่อมั่นมันว่ามันจะใช้งานได้ดีแล้วก็คงทนนะครับผมส่วนไฟแรงไม่แรงนี่ ตอบยากจริงๆเพราะไม่มีอะไรพิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดเลือกได้ระหว่างคอยจุดระเบิดมือสองธรรมดากับคอยจุดระเบิดมือสองแต่เป็นของยี่ห้อ เอ็น จี เค ผมก็คงเลือกของ เอ็น จี เค นะ ส่วนราคาอะไรหรือว่าผมซื้อจากไหนได้มาจากไหนเดี๋ยวจะคุยกันอีกทีตอนสรุป นะครับผมก็เดี๋ยวไปสรุป เรื่องนี้กันดีกว่า เป็นไงกันบ้างผมเรื่องราวในวันนี้กับการเปลี่ยน คอยล์จุดระเบิดของ NGK ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ให้นะก็เพื่อนๆก็ลงไปดูใน description หรือไม่ก็ตรงในคอมเมนต์แล้วกันนะผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ให้แล้วก็เขาเรียกว่าไงนะ ก็ต้องคอยดูนะครับว่าเขาจะมาปล่อยเรื่อยๆนะของแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้มาปล่อยกันทุกวันอ่ะเพื่อนๆก็ต้องคอยเฝ้าติดตามแล้วกันผมเองก็ฟลุกที่เจอแล้วก็ประมูลมาได้นะครับแล้วก็อ๋อที่สำคัญเลย ในการติดตั้งอ่ะจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นผมทำนะผมไม่ค่อยชอบใส่ถุงมือแล้วพอไม่ใส่ถุงมือเนี่ยมันก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบเออเป็นแผลนู่นนี่นั่นได้ง่ายๆนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ควรนะซึ่งผมเองอ่ะผมเคยใส่ถุงมือแล้วทำงานแบบนี้แล้วแล้วผมผมไม่ถนัดเองนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นมือใหม่หรืออยากลองทำก็หาถุงมือมาสวมใส่เพื่อความปลอดภัยดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องเสียเลือดเหมือนผม เอาละเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาแล้วเดี๋ยวผมจะคอยอ่านแล้วก็ตอบในคอมเมนต์อีกทีแล้วกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ